หายใจออกนะคะ วาดแขนลงค่ะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ ยกแขนขึ้นค่ะ ดึงแขนลงนะคะ หายใจออกค่ะ วางที่หน้าอกนะคะ ท่าต่อไปค่ะ ง่ายๆนะคะ เหยียดขาไปข้างหน้าค่ะ โทษนะคะ ยกขาสองข้างขึ้นนะคะ ยกขาสองข้างขึ้นประกบกันค่ะ แล้วมือสองข้างกด กด หัวเข่าไว้นะคะ แล้วก็แนบหน้าลงค่ะ กดหน้าท้องให้หน้าท้องแนบกับต้นขานะคะ หายใจ หายใจเข้าลึกๆค่ะ แล้วก็ กดหน้าท้อง เอ่อ แนบหน้าลง แล้วก็กดหายใจออกนะคะ หายใจเข้าหายใจออกนับสิบครั้งนะคะ หายใจแต่ละครั้งนับหนึ่งนะคะ หายใจเข้าออกหนึ่ง หายใจเข้าออกหนึ่ง นับสิบครั้ง ถ้าแต่ละท่าที่ท่านทำสามารถทำได้นะคะ ท่าต่อไปค่ะ เหยียดขาไปข้างหน้านะคะ เหยียดขาไปข้างหน้าค่ะ เหยียดให้ตรงเลยนะคะ ยืด ยืดลำตัวขึ้นค่ะ กดหัวเข่าขึ้นนะคะ วาดแขนขึ้นค่ะ นะคะ ยืดตัวขึ้นให้สูงเลยนะคะ แล้วค่อยๆก้มลงนะคะ ก้มให้ชิดหน้าขาเลยนะคะ กดหน้าท้องด้วย ค่ะ ทำทีสามครั้งนะคะ วาดแขนขึ้นค่ะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ ก้มลงค่อยๆก้มนะคะ ค่อยๆปล่อยลมออกจากหน้าท้องนะคะ ทำให้ท้องแบนราบมากที่สุดนะคะ
หญิงไม่เอาเลยนะแต่แก้วหญิง แต่ปกติถ้ามันมีแต่เสียงแต่ไอ้ที่มันมีเสียง นี่
สามครั้งนะคะ
พี่เอาดอกไม้ไปวางเลยนะ
ไม่ใช่ มันจะโอนเน็ตอยู่ตรงนั้น มันขึ้นโอนเน็ตอยู่ตรงไหน
ท่าต่อไปค่ะ พับขาเข้ามาค่ะ พับขาเข้ามาแล้วก็แยกขานะคะ แยกขา ท่านสามารถก้มได้จนชิด ท่านสามารถก้มหน้าลงไปจนชิด เท้า แล้วก็กางขาออก กางแขนออกนะคะ แล้วก็กดหน้าท้องให้แห้งค่ะ
ไม่พูดนะ
ทำทีสามครั้งนะคะ ค่ะ ท่าต่อไปค่ะ ยกขาขึ้นค่ะ พับขา ในข้างใดข้างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ท่านสามารถยกขาข้างนี้มาไขว้อีกข้างหนึ่งนะคะ มือข้างนี้กด กดต้นขาข้างนี้ไปข้างขวา เอาขาข้างซ้ายสลับข้างขวา แล้วมือท่านสามารถกดหัวเข่าข้างขวาไว้นะคะ มือข้างซ้ายแตะพื้นค่ะ แล้วก็หันหน้าไปบิดลำตัวนะคะ ท่านสามารถบิดได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ หายใจก็ลึกๆค่ะ แล้วหายใจนับหนึ่งด้วยนะคะ หายใจนับหนึ่ง หายใจเข้าเข้าออกหนึ่ง นับถึงสิบเลยนะคะค่ะ สลับกันนะคะ ข้างขวาที ข้างซ้ายทีหนึ่งค่ะ มือกดขาข้างนี้ไว้นะคะ มือข้างขวาแตะพื้นค่ะ แล้วหันหน้าไปทางข้างขวานะคะค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ง่ายๆนะคะ นั่งขัดสมาธิค่ะ ยืดลำตัวขึ้นนะคะ เราสลับข้างซ้ายทีข้างขวาทีหนึ่งนะคะ ข้างเราทำข้างซ้ายก่อนนะคะ ขาแขนข้างซ้ายค่ะ แตะพื้นนะคะ พร้อมถึงกระสอบด้วยนะคะ ขาข้างแขนข้างขวาตามนะคะ แตะพื้นเหมือนกันแล้วก้มนะคะ ก้มให้ชิดหัวเข่าเลยนะคะ อย่ายกหัวเข่าข้างนี้นะคะ ให้แนบพื้นนิ่งๆค่ะ หายใจเข้าลึกๆกด ค่ะ สลับข้างนะคะ ข้างซ้ายทีขวาทีหนึ่ง ตอนนี้เรามาข้างขวานะคะ ศอกแตะพื้นนะคะ ข้างข้างซ้ายตามนะคะ ใบหน้าให้แนบกับ หัวเข่านะคะ หัวเข่าข้างนี้อย่ายกนะคะ
อืม อืม ก็เลยพี่อยู่ที่ข้างใน มันจะไปเขียนว่าข้างใน อืม มันมีแผนที่ไม่อยู่ไม่อยู่
ค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เหยียดขาไปข้างหน้าค่ะ เหยียดขาไปข้างหน้านะคะ ท่านสามารถนะคะ ยกขอโทษค่ะ ฉันหันไปทางนี้นะคะ หันไปด้านข้างนะคะ ท่านสามารถยกขาไปข้างหน้าได้นะคะ ยกเข่ามาก่อนนะคะ ยกเข่ามาก่อนท่านก็ยกไปทีละข้างค่ะ ตามด้วยข้างที่สองนะคะ หดขาเข้ามานะคะ เสร็จแล้วค่อยเหยียดลงไปค่ะ อันนี้ท่านี้จะลดหน้าท้องนะคะ ลดหน้าท้องและต้นขาค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ท่านสามารถทำติดต่อกันได้หลายๆครั้งนะคะ ถ้าท่านสามารถ ทรงตัวอยู่ได้นะคะ กดหน้าท้องไว้และหน้าขาจะเกร็งและหน้าท้องก็จะเกร็งด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ รายการ Healthy Self โดย ตะนะคะ จากบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไทยรักไทย ก็วันนี้ก็จะมีข่าวสารนิดหน่อย แล้วก็เกี่ยวกับสุขภาพนิดหน่อย แล้วก็จะมา แนะนำ โยคะการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆที่ท่านสามารถ ทำด้วยตนเองได้ไม่ยากนะคะ ง่ายๆค่ะ ทำให้สุขภาพดีเลือดลมวิ่งดี ค่ะวันนี้ก็ ขอขอบพระคุณ ทีมงานน้องๆสนามหลวง ทีวี ดอท เน็ต และน้องๆ <laughs> น้องๆที่ให้ความเอื้อเฟื้อเป็นอย่างดีค่ะ วันนี้รายการ Healthy Self ก็ ขอ กราบสวัสดีนะคะ พุธหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ พุธหน้าเราจะมีการ เรื่องสุขภาพแล้วก็ออกกำลังกายนะคะ สวัสดีค่ะ